ครับผม สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะมาดูชวนชมครับผมเนาะ ชวนชม เราจะเปลี่ยนกระถางครับผมเนาะ เปลี่ยนแล้วยกขึ้นเอา ตัดรากมันออกครับผม แล้วจะยกขึ้นมาว่าจะเป็นยังไงครับผม วันนี้ไม่มีอะไรทำผมครับผม วันนี้ชวนชม ดูชวนชมครับผม นี่เลยครับผม เราจะทำการยกขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนกระถางครับผม เปลี่ยนดินครับผม นี่มันเป็นหน้าฝนครับผม ถ้าดินแน่นมันจะเป็นรากเน่า ดังนั้นแล้วเราจะเปลี่ยนครับผม ครับผม เราก็ทำการยกขึ้นมาแล้วครับผม ชวนชมเรายกออกมาจากกระถางแล้วครับผม นี่เลย หน้าตาก็เป็นอย่างนี้เนาะ มีราก มีใบ มีกิ่งก้านสาขาครับผม แล้วเราจะทำการล้างออกเนาะ อุปกรณ์ก็มีครับผม กรรไกร แล้วก็มีมีด แล้วก็มีปูนขาว ถ้าไม่มีปูนขาวก็เอาปูนแดงเคี้ยวหมากได้ครับผมเนาะ เรามาดูกระถางก่อนครับผม กระถางนี้คือรูปแบบของกระถางชวนชมครับผม นี่เลย กระถางชวนชม นี่กระถางเจ้าลายมังกรครับผม นี่ซื้อมาก็ประมาณสัก 400 กว่าบาท 400 กว่าบาทครับผม นี่กระถางใหญ่ กระถางใหญ่พอสมควรครับผม นี่ก็รองลงมาคือกระถางลายมังกรเหมือนกันครับผมเนาะ นี่ก็รุ่นกลางครับผม รองลงมาคือรุ่นเล็กครับผม นี่รุ่นเล็ก รุ่นเล็กครับผม รุ่นนี้ก็ประมาณสัก 200 กว่าบาทครับผม รุ่นนี้ก็ 70 บาท 80 บาทครับผม ถ้านี่ไม่ใช่กระถางชวนชมครับผม นี่เป็นกระถางดอกไม้ ถ้ารุ่นนี้ก็เป็นพลาสติกครับผม รุ่นนี้ก็ประมาณสัก 10 20 บาทครับผม 10 บาท 10 กว่าบาทครับผม นี่เลย ต่อมาเราจะทำการเปลี่ยนครับผม ต้นใหญ่เราจะทำการเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่ครับ ครับผม เราก็ได้ทำการล้างรากเสร็จแล้วครับผม นี่เลย หน้าตาก็เป็นแบบนี้ครับผม ต่อไปเราจะทำการตัดแต่งรากให้สวยงามครับผม เป็นรูปเป็นทรงครับผม เอารากฝอยออกครับผม รากฝอย รากฝอย รากฝอยนะครับผม ออกเนาะ เหลือแต่รากใหญ่ๆ ครับผม รากฝอยที่เล็กๆ เอาออกครับผม เหลือแต่รากใหญ่เนาะ ครับผม นี่เลย ถ้าเราตัดออกมาจะเป็นรูปแบบนี้ครับผม ตัดรากแต่งรากครับผม ถ้าเราตัดแต่งออกเสร็จแล้ว เราก็ทาด้วยปูนขาวครับผม นี่เลยปูนขาวเคี้ยวหมากครับผม หรือปูนแดงก็ได้ครับผม เพื่ออะไร เพื่อป้องกันเชื้อราครับผม ป้องกันเชื้อรา ต่อไปเราจะทำการเอาลงกระถางครับผม ครับผม เสร็จแล้วก็เป็นหน้าตาแบบนี้ครับผมเนาะ ครับผม เสร็จแล้วก็เต็มกระถางพอดีเลยครับผม นี่เลย ชวนชมครับผม เราทำการย้ายกระถางมาครับผม แล้วยกขึ้นครับผมเนาะ เปลี่ยนกระถาง ถ้าไม่เปลี่ยนมันจะซึมซับน้ำ น้ำจะอุ้ม แล้วรากมันจะเน่าครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ฝากติดตามเกษตรวิถีชาวบ้านด้วยครับผม